สวัสดีครับ ดร.อำนาจครับ วันนี้มาพูดถึงการนำการเปลี่ยนแปลงในองค์กร หรือเรียกว่า Leading Change แนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นจาก ปรมาจารย์ที่เป็นกูรูเบอร์หนึ่งทางด้านภาวะผู้นำของโลกครับ นั่นคือจอห์น ฟิลิป คอตเตอร์นะครับ ท่านบอกว่าเราจะต้องมีกลยุทธ์ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้องค์กร ซึ่งจะทำให้องค์กรเปลี่ยนแปลงอย่างมีกลยุทธ์ เปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนทั้งหมด 8 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่1ครับของการนำการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าท่านต้อง สร้างความตระหนักเร่งด่วนในการเปลี่ยนแปลงให้กับทีมงานในองค์กรของท่าน การสร้างความตระหนักเร่งด่วนก็คือการทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่จำเป็น การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่จะต้องทำและจะต้องช่วยกัน และก็จะรอไม่ได้นะครับถ้าเขารู้สึกอย่างนั้น ถ้าเขามีความรู้สึกว่ามันเหมือนไฟลนก้นละ มันเหมือนกับไฟกำลังจะไหม้ละนะครับ ถ้าเขาไม่หนี ถ้าเขาไม่จัดการ เขาไม่เอาน้ำมาดับ นั่นเลยจะเกิดความหายนะตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้องมีวิธีการ มีกลยุทธ์ต่างๆ ที่จะช่วยทำให้ลูกน้องเกิดความตระหนักว่าปัญหาคืออะไร และจะต้องรีบเข้าสู่กระบวนการในการแก้ไข ตอนนี้ลูกค้าของเรากำลังตีจากเราไป ยอดขายของเราลดลง เราต้องแจ้งให้ลูกน้องทราบ เราต้องบอกให้ทีมงานรู้ว่าตอนนี้เรากำลังมีคู่แข่ง ตอนนี้สถานการณ์กำลังจะย่ำแย่ หรือเรามีสัญญาณบอกว่าเรากำลังจะขาดความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีการสื่อสาร จะต้องมีการทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงนั้นมันมีความจำเป็นจริงๆครับ สำหรับขั้นตอนที่2 เมื่อพนักงานทีมงานของท่านรู้สึกเกิดความตระหนักที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ยอมรับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ท่านต้องเริ่มด้วยการสร้างทีมการเปลี่ยนแปลงครับ ทีมการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือเป็นกลุ่มคนที่ท่านอาจจะคัดสรรมาที่จะเข้ามาช่วยในการที่จะ นำพานะครับสื่อสารหรือให้ข้อมูล หรือเป็นผู้ที่จะช่วยเป็น คนที่ขับเคลื่อนนะครับหลักในการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นคนที่มาช่วยกันกำหนดแนวทางกำหนดแผนงานกำหนดกลยุทธ์อะไรก็ตามในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับทีมในการเปลี่ยนแปลงนั้นจะต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลที่มีความสามารถในการโน้มน้าวหรือสามารถที่ จะสื่อสารข้อมูลหรือจะต้องไปโน้มน้าวจูงใจคนอื่นๆที่จะ ต้องมาร่วมมือแล้วก็ไม่ให้เกิดการต่อต้าน ตรงนี้ต้องคัดสรรทีมงานให้ดี ขั้นตอนที่ 3 คือท่านต้องมีกลยุทธ์ครับ องค์กรท่านต้องมี strategy ในการเปลี่ยนแปลง เราจะเปลี่ยนแปลงแบบบ้านๆเปลี่ยนแปลงอย่างธรรมดา อยากทำอะไรก็ทำไม่ได้ครับ เราต้องมีแผนงานและต้องเป็นแผนงานระยะยาว การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะต้องมีแผนที่เรียกว่าแผนกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจจะต้องมีกระบวนการตั้งการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันทำ SWOT analysis นะครับ วิเคราะห์ปัจจัยภายในที่เป็นจุดแข็ง strength weakness ที่เป็นจุดอ่อน ปัจจัยภายนอกที่เป็นโอกาสหรือ opportunity ปัจจัยภายนอกที่เป็นปัจจัยคุกคามหรือ threat ต่างๆ เหล่านี้อาจจะต้องมีการกำหนดวิสัยทัศน์กลยุทธ์ที่จะนำมาสู่การขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบ นั่นคือสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญ ถ้าเราไม่มีแผนงานรองรับการเปลี่ยนแปลงของเราก็จะสเปะสปะ แล้วก็ที่สำคัญก็อาจจะวัดผลหรือประเมินผลการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ขั้นตอนที่ 4 นะครับในการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าท่านจะต้องมีการสื่อสารการเปลี่ยนแปลง สื่อสารนะครับ กลยุทธ์สื่อสารนโยบาย สื่อสารความจริงใจต่างๆ ที่จะทำให้เขาเกิด passion หรือเขาเกิดความต้องการหรือความใส่ใจที่จะมาเปลี่ยนแปลงร่วมกันนะครับ ตรงนี้สำคัญมากถ้าต้องสื่อสารตั้งแต่พนักงานระดับสูงจนถึงพนักงานระดับล่างๆสุดที่เขาเกี่ยวข้อง ทุกคนจะได้รับข้อมูลความจริงหรือข้อมูลต่างๆ ที่เป็นแผนงานที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญเขาจะต้องมีความเข้าใจว่าตัวของเขามีบทบาทตรงไหนเขามีหน้าที่อะไรที่จะต้องสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงตรงนั้น เขาจะได้เกิดความร่วมมือ เราจะต้องตอบคำถามเขาถึงเรื่องที่มันเป็นความเข้าใจอาจจะยากนิดนึงในเชิงกลยุทธ์หรือแนวทางต่างๆ เราต้องดูกลุ่มครับ ถ้าเป็นกลุ่มพนักงานระดับล่างอาจจะต้องทำให้เขาง่ายทำให้เขาเข้าใจง่ายๆนะครับ อย่าใช้คำพูดที่ยากจนเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วอาจไม่สนใจที่จะเกิดการร่วมมือในการเปลี่ยนแปลงครับ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือการสนับสนุนส่งเสริม กระบวนการเปลี่ยนแปลงหรือการขับเคลื่อนแผนงานนั่นเองนะครับ ท่านจะต้องมีการจัดสรรทรัพยากรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4M ถ้าพูดถึงง่ายๆ คือ Man เรื่องของคน เรื่องของ Money งบประมาณ Material ก็คือวัสดุอุปกรณ์ หรืออาจจะเป็น Machine หรือเครื่องจักร และสุดท้ายคือ Method ก็คือวิธีการขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของระบบงานต่างๆ ที่ต้องเสริมเข้ามาเช่น IT ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือท่านจะต้องมีเรื่องของการสนับสนุนตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าท่านมีแผนงาน ท่านมีกลยุทธ์ แต่ท่านไม่สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ ไม่สนับสนุนเรื่องของเวลา ไม่สนับสนุนเรื่องของอะไรก็ตามที่มันจำเป็น เพราะฉะนั้นต้องสนับสนุนครับ แล้วก็จะต้องมีเรื่องของการที่จะทำให้เขารู้สึกว่าท่านนะครับ หรือผู้บริหารระดับสูงเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะเรียกว่าเป็น Change Facilitator ผู้อำนวยความสะดวกครับ ให้เขาสะดวกให้เขาได้เปลี่ยนแปลงให้เขาได้ทำตามแผนด้วยความ ราบรื่นนะครับไม่ติดขัดทำให้แผนนั้นไปอย่างต่อครับ ขั้นตอนที่ 6 ในการนำการเปลี่ยนแปลงก็คือการเสริมขวัญกำลังใจในการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับระหว่างการเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นแผนงานรายปีราย2ปี3ปี5ปีก็ตามระหว่างทางอาจจะมีปัญหาครับมีความสะดุดหยุดชะงักมีสิ่งที่เข้ามาแทรกทำให้เกิดปัญหาหรืออาจจะทำให้เกิดความท้อแท้นะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำท่านจะต้องเข้าไปเพื่อที่จะเสริมกำลังใจเขาอาจจะต้องสร้างขวัญกำลังใจเขาอาจจะต้องเข้าไปช่วยเขาทำให้เขารู้สึกถึงความเชื่อมั่นนะครับทำให้เขารู้สึกมีขวัญกำลังใจคำพูดดีๆคำพูดเชิงบวกคำพูดที่เป็นสิ่งที่จะชโลมใจเขาเป็นสิ่งที่สำคัญที่ท่านจะต้องมีและท่านจะต้องมีการสื่อสารในเชิงของเชิงบวกนะครับมากกว่าเชิงลบไม่ใช่ทำไม่ได้ก็จะตำหนิจะเล่นงานจะคาดโทษอะไรก็ตามท่านจะต้องมีการ ชื่นชมเขาจับถูกมากกว่าจับผิดนะครับถ้าเป็นอย่างนี้การดำเนินการตามแผนการเปลี่ยนแปลงก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ข้อ7นะครับก็คือการสร้างความต่อเนื่องในการเปลี่ยนแปลง การสร้างความต่อเนื่องก็คือว่าเมื่อเราทำงานให้สำเร็จนะครับตามแผนงานการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราก็ควรจะมีการเบรกแผนให้เป็นแผนระยะสั้นความต่อเนื่องก็คือว่าเราอาจจะต้องมี milestone เป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงเช่นเราเฟสที่1เราสำเร็จละนะครับเราก็โอเคถือว่าเราชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็มีการดำเนินการในเฟสที่2ระยะที่2ต่อนะครับเป็นเฟสอย่างนี้ทำให้เกิดการเรียกว่า quick win quick win ก็คือสำเร็จนะครับในช่วงสั้นแล้วก็ทำให้เกิดกำลังใจและดำเนินต่อในช่วงต่อๆไปนะครับทำให้มีกำลังใจนะครับแล้วก็อาจจะมีการให้รางวัลการฉลองอะไรก็แล้วแต่และความต่อเนื่องนั้นก็คือหมายความว่าไม่ใช่ทำแล้วเลิกนะครับบางองค์กรเนี่ยผมเป็นที่ปรึกษาเป็นวิทยากรจะเห็นได้ว่าบางองค์กรทำแบบไม่ต่อเนื่องครับอาจจะมีการเปลี่ยนผู้บริหารหรือเปลี่ยนนโยบายหรืออะไรก็ตามทำไปแล้วเบื่อเบื่ออยากอยากครับทำไปแล้วไม่ต่อเนื่องแล้วก็ทำให้พนักงานรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญเลยเพราะว่าผู้บริหารก็ไม่เอาจริงและที่สำคัญเราก็ ไม่เห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะมีความยั่งยืนอะไร ข้อ 8 ครับสุดท้ายครับในการเปลี่ยนแปลงต้องสร้างเป็นวัฒนธรรมหรือ culture ในการเปลี่ยนแปลงหรือ culture ในเรื่องนั้น culture จะเริ่มด้วย value หรือค่านิยมให้เขามี mindset ที่ถูกต้องกับเรื่องนั้นก่อนถ้าเราจะมีเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ การบริการนะฮะให้องค์กรเราเป็น service mind ที่ดีเราก็ต้องมีการสร้างวัฒนธรรมหรือค่านิยมในการบริการให้กับพนักงานของเราให้มีวัฒนธรรมมีความเชื่อในการบริการว่าความเชื่อนั้นมันมี value นะมันเป็นสิ่งดีนะมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะว่าลูกค้าก็คือผู้จ่ายเงินเดือนของเรานะครับเพราะนั้นถ้าลูกค้าไม่รักเราลูกค้าเปลี่ยนไปจากเราเราก็ไม่รู้จะเอาเงินเดือนที่ไหนมาจ่ายพนักงานเพราะนั้นสิ่งสำคัญวันนี้อนาคตของท่านครอบครัวของท่านมาจาก ลูกค้าเพราะลูกค้าคือคนสำคัญ วันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของ quality เรื่องของคุณภาพให้เกิดขึ้น เราก็ต้องให้ลูก น้องของเราเห็นว่าเรื่องคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราจะต้องมีความเชื่อเพราะนั้นสิ่งสำคัญถ้าเรามีคุณภาพดี ลูกค้าก็จะซื้อสินค้าเรานะครับ แล้วก็อาจจะบอกต่อว่าสินค้าของเรามีคุณภาพสินค้าของเราดีรายได้ก็จะเข้ามา เพราะนั้นจะต้องเปลี่ยนความเชื่อ หรือปัจจุบันนี้เรียกว่าเปลี่ยน mindset ให้เขาเห็นถึง value และคุณค่าในเรื่องที่เราจะเปลี่ยนแปลง ว่ามันช่วยส่งผลดีต่อบริษัท ส่งผลดีต่อองค์กร หรือส่งผลดีต่อตัวเขาและครอบครัวอย่างไรนะครับทำให้เขารู้สึกว่านี่คือคุณค่าของการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญนะครับ นี่คือสิ่งที่จะสร้างความยั่งยืนในการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น ทั้งหมดนะครับในสิ่งที่เราพูดมาในเรื่องของขั้นตอน ในเรื่องของการนำการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างเป็นระบบทั้ง 8 ขั้นตอนนี้ เป็นสิ่งที่ จอห์นฟิลิปคอตเตอร์ได้มีการวิจัยว่าในองค์กรที่ประสบความสำเร็จนั้นจะมีขั้นตอนอยู่ 8 ขั้นตอนนี้ ฝากท่านครับเอาไป ลองใช้ดู เอาไปวิเคราะห์ไปจัดทำหรือเอาไปประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับองค์กรของท่าน และเชื่อได้ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงองค์กรของท่านอย่างประสบความสำเร็จ และเพื่อเป็นการช่วยให้ท่านได้ติดตามข้อมูลความรู้อย่างต่อเนื่อง ได้โปรดกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดแชร์ช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ